ล้มนะลูกล้มนะ
สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกท่านพี่น้อง
ล้มนะล้มล้ม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเงิงเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย เป็นไงลูก หึ เป็นไงคำ ไหน เอ้ย
อยากไปหาผู้บ่าวลาวเวียดเพิ่นแล้ว
น้าวหลีจ่อย สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง หลังจากที่ได้คนงานมาเพิ่มเนาะพี่น้อง พากันขนกันขึ้นรถซุมเฮาเลย ลูกอยากเฮียนแพทย์เฮียนหมอ เมื่อคืนนี่นอนจนบ่อยากได้ เสียงหายใจ อุ้ย คันสินอนฟังอาการนะเมื่อคืนนี่นะ มันกะเที่ยวแต่ตื่นเนาะ มันบ่ได้นอนซะมา ว้าวอยู่ ว้าวมือขวักหน้าขวักตาอยู่ ว่าคันเพิ่นเป็นแฮงเมื่อคืนนี่ว่าสิเอาไปโฮงหมอ เอาไปโฮงหมอใหญ่บ่อนเก่าน่ะ สิได้นอน บัดนี้พัดยามเวียก ก็เลยนอนฟังอาการกันเบิดคืนพี่น้อง
แค่
ก็เลยสิไปนี่แหละ ไปยังลูก สิไปลาวเวียดพี่น้อง แพงกะซ่าง แต่ว่ายาเขาเจ้าถึงแล้วกัน มันก็เคยถืกอยู่ในนี่นะพี่น้อง มันก็บ่ได้นอน เฮาเป็นแฮงกัน ยามเวียกอยู่ ก็เลยสิไปนี่พี่น้อง 8 โมงเขาเจ้าเปิด ป่านนี้เขาเจ้าก็น่าสิเปิดแล้ว โอ้ย เขาเจ้าหยอดแถวนี้ฮะ มันเป็นเลียนนะ อันนี้ว่านหยอดแต่มันทางหลุม หนทางก็เพื่อสิฮอด โอ้ย ปาให้สาวน้ำมนต์เฮ็ดกินถ่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สิมีเมนูหยังแหน่ เฮ็ดขนมจีนแหน่บ่ แล้วก็สิอบหมูเนาะพี่น้อง ให้นางอบหมู
มื้อแลงเอาหมูมาขาไว้ลูก
มื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นเฮาได้คนหลายนะมื้ออื่น มื้อนี้ 5 ค่ำ มื้ออื่น 6 เลย กี้เอ้ย
หน้าแข็งขาดเลยซ้ำนี่หน้าแข็ง
ก็จะดำห่างกันดี
เออ ตำนี้ยังธรรมดาเด้นี่
คือว่าแบบดำถี่แล้ว
ห่างกูทีนี้ เอา จะสี่สหาล่ะ
จะหาเฮ็ดมัน
น่า
มาไหนนะพี่น้อง เจาะคอนะ เวลานางหายใจนะ โอ้ โอ้ จะเป็นผัก ให้ป้าเบิ่งดูลูก ป้าเบิ่งอีหลาหายใจดู เจาะคอจนรูปเขาไปโจกโจก
กอดหัวว่า
โอ้ อ้าวหลาสิฮอดหมอแล้วลูก อดมาเบิดคืนล่ะ
แม่งูบอกเขาจะมาปล่อยงูใช่
แต่ตื่นมาพี่น้องเอ้ยตื่นมายามใด มัน เมื่อมายามใด มีแต่ว่าอดเอา อยากให้แจ้งไวๆ โอ้ยหนทางก็ดิ ตะเมื่อยนำหนทาง
มันมีใจ จับ
ขับเมือมาทางห้วยม่วง
ทำได้สิดี
ใจ
อ้าวงัวหน่อยก็ปล่อยของเขากินอยู่ หาทางออกบ่พอได้จังหน่อย มาขโมย
ร้อย
คันพ้นบ่ฟ้าก็ได้อยู่ดอกเขา
หน้าหวานนี่
มันป้าคือพี่น่ะเห็นบ่เรื่องอะแม่ จนตายก็ไปเดินไปเดิน มันจนพ้นฟ้าปีนี่ยัน เอาคนลุบลาย
เขาว่าเดือน8สิบ่มีฝนเขาเบิ่งหางแลน
ตายไปเดินไปเดินนั่นนั่นเบิ่งก็ แทงเขาแบบเดียวกับกาเลยนะ หวาน
หวานนะยังเสี่ยงได้หวานนะ ดำเฮามันบ่เสี่ยงปานใดลองดูพี่น้องหายใจนะ เจาะคอจะโยกโยกเขา
คือบ่มีน้ำก็อยากสิแห้งเต็กอย่าง เวลาพ้นฟ้าแห้ง โอ้ยทางแห้งหนัก เลือกใช้บุ
ดีแน่ ดีแน่แล้วนี่
นี่ดีนะไปปลูกใช้นอกงูนี่คือบ่บอก หมดเอาเด้อก็ได้
ได้ในหน้าเขาเจ้า
กามันก็ตก
อืม
ยาวกาเฮาตกกำลังก็ยังยาวกว่าแล้ว
กาเขาเจ้าเฮากระตกผู้เป็นอันผู้ไปอันนะเฮานะ
อืม อย่างจะไม่เอา นก
ป้า
ปลา งัว
ป้า
งัว โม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  โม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  โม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 
โอ้ย หายใจเสียงกอก
ตัวนี้น้ำท่วมสิตายเบิดแล้ว ช่วง เขาเจ้าไถนั่นน้ำตายเบิดแล้ว บ่เกิดจำได้ได้หว่านใหม่เด้อ เขาเบิกหน้าใหม่
เขาเจ้าสิซักยาให้มันอยู่บ่เนาะ
บ่ซัก
หึ
บ่ซัก
แล้วบ่ได้ซักเนาะ เดี๋ยวเขาจะเอายาให้กินอีก
ยากับยาสูตรเก่า
เก่าก็ย่างคะแนนมันลง แถวนี้กะก็จะยังน้อยนะบ้านนั่นนี่
อยู่ได้เติบเฉยด้วยนี่นะ
ดินแม่บักเตะนี่ ใครได้นอเห็ด
เจ้าของเขา
เฮ้ยเฮาบ่ได้ขอแม่บักเตะมาเฮ็ดเว้ย
โอ้บ่จะสิแก่รถถอกรถไถมาเฮ็ด
เออว่ะ บ่ได้อั่นว่าทำไมบักเตะพี่หนาเฮามาเฮ็ดดินแคมทางนี่
บอกว่าสิเป็นหยัง
เนาะมันเป็นไหหน้านะนี่
มันไม่อยากหาคน
เด้ในคนกับบ้านอะไรนะ
โอ้ย สิพันกันบ่จัก
ป่า ลูกปากดูดิ ชิงมาหลาบคักหลาบแหน่แท้ ดินแคมทาง นำหน้าก็จะว่างามบ่จัง
น้ำเป็นโง่ บ่มีหญ้าเลย
มันเป็นดินทรายเนาะ
บ่มีหญ้าเป็นโง่
โอ้ยพี่น้อง
อืม เอา
มื้อนี้แดดแล้ว
อืม
โอ้ยเบิดฝนละ
โอ้ยงามแต่ได้ประตู
ประตูเฮือนน่ะ
นี่มองนี่ละเห็นงาม เขาก็จะได้ขายดีแล้วเพราะมันงาม มันเห็นไปทำมาเลย
มาลูก เป็นอะไร บ่คำ อือ นี่แหละหันใจยากบ่ลูกหึ ไปพี่น้องเอ้ยไปโรงหมอพุ่นแหละอาการเก่าอาการเดิมพุ่นแหละ ปอดคือเก่า โอเค
ทีนี้ก็เย็นเถอะ
หืม
ทีนี้ก็เย็นเถอะ
มันไข่นำบ่ โตห่อนอยู่เบิดคืนอยู่ แค่อากาศก็บ่ได้หนาวเนาะ ร้อนเกินไปก็ขึ้นเย็นเกินไปก็ขึ้น ร้อนก็ขึ้นเย็นก็ขึ้น ไปพี่น้องเอ้ยพุ่นแหละ
ทำไมนั่นนี่เขาเปิดมือแล้วก็คือสิเขาคือสิอัด
นอนแปลงแสงแต่อีตน
เนี่ย